แม่แจ่มแดนดินถิ่นล้านนา วัฒนธรรมล้ำค่ากลางหุบเขา ผ้าตีนจกเมืองแจ่มน้ำมือเรา หลากชนเผ่าเคียงอยู่คู่อินทนนท์ วินัยดีมารยาทงามนามแม่แจ่ม อินทนิลแย้มสืบสานการฝึกฝน บ่มเพาะงานสร้างชาติสร้างเยาวชน ผลิดอกผลพัฒนาคน พัฒนาไทย โรงเรียนแม่แจ่มตั้งอยู่เลขที่ 180 หมู่ที่ 12 ตำบลช่างเคิ่ง อำเภอแม่แจ่ม จังหวัดเชียงใหม่ มีเนื้อที่ 53 ไร่ 3 งาน 39 ตารางวา โรงเรียนได้รับอนุมัติให้เปิดสอนเมื่อวันที่ 22 มกราคม พุทธศักราช 2518 และเปิดทำการเรียนการสอนครั้งแรกเมื่อวันที่ 2 มิถุนายน พุทธศักราช 2518 โดยมีนายบุญมี บุญญาชวี เป็นครูใหญ่ โรงเรียนแม่แจ่มเป็นโรงเรียนมัธยมศึกษาขนาดใหญ่ เปิดสอนในระดับชั้นมัธยมศึกษาตอนต้น ถึงระดับชั้นมัธยมศึกษาตอนปลาย สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาเชียงใหม่ สำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน กระทรวงศึกษาธิการ วิสัยทัศน์ของโรงเรียน โรงเรียนแม่แจ่ม เป็นสังคมแห่งการเรียนรู้ สู่ศตวรรษที่ 21 บนพื้นฐานวัฒนธรรมท้องถิ่น ตามรอยศาสตร์พระราชา สู่การพัฒนาที่ยั่งยืน ปรัชญาของโรงเรียน มีวินัย ใฝ่ความรู้ คู่คุณธรรม นำอาชีพ คำขวัญของโรงเรียน คุณธรรมนำจิตใจ ใฝ่เรียนรู้ เชิดชูวัฒนธรรม คติพจน์ประจำโรงเรียน วิริเยนะ ทุกขมัจเจติ คนจะล่วงทุกข์ได้เพราะความเพียร เอกลักษณ์ของโรงเรียน แต่งกายงามตามวัฒนธรรมท้องถิ่น สีประจำโรงเรียน สีม่วงขาว ในปีการศึกษา 2564 มีนักเรียนระดับการศึกษาขั้นพื้นฐานจำนวน 1,283 คน มีครูและบุคลากรทางการศึกษารวม 91 คน โดยแบ่งเป็นครูผู้สอนระดับการศึกษาขั้นพื้นฐาน 70 คน และบุคลากรทางการศึกษาอื่น 21 คน โดยมีนางสาวปานิดา ปันดอน เป็นผู้อำนวยการโรงเรียน และมีนางสาวเจนจิรา วงศ์วัฒนานุกุล และนางสาวอรชพร ณ เชียงใหม่ เป็นรองผู้อำนวยการโรงเรียน หลักสูตรที่เปิดสอน ระดับชั้นมัธยมศึกษาตอนต้น 1. หลักสูตร IEP Intensive English Program 2. หลักสูตรเตรียมวิทยาศาสตร์คณิตศาสตร์ 3. หลักสูตรทั่วไป ระดับชั้นมัธยมศึกษาตอนปลาย 1. หลักสูตรแผนการเรียนห้องเรียนพิเศษวิทยาศาสตร์คณิตศาสตร์ 2. หลักสูตรแผนการเรียนวิทยาศาสตร์และคณิตศาสตร์ 3. หลักสูตรแผนการเรียนศิลป์ภาษาจีน 4. หลักสูตรแผนการเรียนศิลป์ภาษาอังกฤษ 5. หลักสูตรแผนการเรียนศิลป์ธุรกิจ 6. หลักสูตรแผนการเรียนศิลป์ทั่วไป และ 7. หลักสูตรแผนการเรียนศิลป์คหกรรม นอกจากนี้ โรงเรียนแม่แจ่มได้เข้าร่วมโครงการส่งเสริมทักษะอาชีพเพื่อการมีรายได้ระหว่างเรียน สอร เพื่อให้นักเรียนได้ฝึกทักษะอาชีพในด้านต่างๆ และสามารถนำไปประกอบอาชีพได้ในอนาคต ซึ่งมีกิจกรรมส่งเสริมทักษะอาชีพดังนี้ 1. กิจกรรมสหกรณ์นักเรียน 2. กิจกรรมภูมิแจ่มกาแฟสด 3. กิจกรรมภูมิแจ่มเบเกอรี่ 4. กิจกรรมภูมิแจ่มแกลเลอรี่ 5. กิจกรรมภูมิแจ่มบาร์เบอร์ 6. กิจกรรมการเลี้ยงหมู 7. กิจกรรมการเลี้ยงไก่พื้นเมือง 8. กิจกรรมการเลี้ยงไก่ไข่ 9. กิจกรรมการเลี้ยงปลาดุก 10. กิจกรรมการเลี้ยงเป็ด 11. กิจกรรมภูมิแจ่มนวดแผนไทย 12. กิจกรรมทอผ้ากะเหรี่ยง 13. กิจกรรมทอผ้าตีนจก และ 14 กิจกรรมตัดเย็บผ้า โรงเรียนแม่แจ่มได้เข้าร่วมโครงการโรงเรียนนำร่องพื้นที่นวัตกรรมการศึกษา ของสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาเชียงใหม่ มีการจัดการเรียนการสอนภายใต้สถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 ในรูปแบบออนไลน์และออนแฮนด์ มีการส่งเสริมพัฒนาครูด้วยกิจกรรมที่หลากหลาย อาทิเช่น 1. การส่งเสริมให้ครูได้พัฒนาตนเองตามมาตรฐานวิชาชีพ และได้นำเสนอผลงานเพื่อขอมี หรือขอเลื่อนวิทยฐานะ 2. ศึกษาดูงานจัดการเรียนการสอน ระบบการดูแลช่วยเหลือนักเรียน งานสิ่งแวดล้อม ณ โรงเรียนกาวิละวิทยาลัย 3. การจัดกิจกรรมปฐมนิเทศครูใหม่ วัฒนธรรมที่ดีงามตามวิถีครูเมืองแจ่ม เพื่อให้เข้าใจในวัฒนธรรมในการทำงาน 4 กลุ่มงาน และได้ร่วมศึกษาแหล่งเรียนรู้ของอำเภอแม่แจ่ม รางวัลและผลงานที่ภาคภูมิใจของโรงเรียน 1. รางวัลระดับเหรียญเงิน เรื่องการบริหารโรงเรียนแม่แจ่ม โดยใช้ภูมิแจ่มโมเดล ในการคัดสรรผลงาน 1 โรงเรียน 1 นวัตกรรม ประจำปี 2564 2. รางวัลรองชนะเลิศอันดับหนึ่ง สถานศึกษาที่มีผลการปฏิบัติที่เป็นเลิศ Best Practice ด้านการจัดการศึกษา โรงเรียนที่ตั้งในพื้นที่ลักษณะพิเศษ โรงเรียนพื้นที่สูงในถิ่นทุรกันดาร และโรงเรียนพื้นที่เกาะ ประจำปีงบประมาณ 2564 3. ได้รับการประเมินเพื่อพัฒนาระบบการประกันคุณภาพภายในของสถานศึกษา ปีการศึกษา 2564 ประเภทโรงเรียนนำร่องพื้นที่นวัตกรรมการศึกษา ระดับดีเด่น 4. ประกาศเกียรติคุณ โรงเรียนที่มีผลการประเมินการปฏิบัติงาน ด้านการเงินบัญชีของสถานศึกษา ประจำปีงบประมาณ 2563 อยู่ในระดับดีมาก 5. รางวัลโรงเรียนที่มีวิธีปฏิบัติที่ดี Good Practice การส่งเสริมคุณธรรม จริยธรรม และคุณลักษณะอันพึงประสงค์ และค่านิยมของชาติ ระดับเขตพื้นที่การศึกษา ประจำปี 2563 6. รางวัลระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียน ระดับทอง รองชนะเลิศอันดับหนึ่ง ประจำปี 2563 ระดับเขตพื้นที่การศึกษา 7. รางวัลโรงเรียนต้นแบบเยาวชนพลเมือง ภายใต้โครงการเยาวชนพลเมือง ประจำปีการศึกษา 2563 8. รางวัลเสมาปปส ประเภทผลงานดีเด่น ระดับเพชร โครงการสถานศึกษาสีขาว ปลอดยาเสพติดและอบายมุข ปีการศึกษา 2560 ผลงานของผู้เรียน 1. ได้รับรางวัลต้นแบบคนดีศรีเชียงใหม่ ประจำปี 2564 2. รางวัลต้นแบบลูกเสือดีศรีเชียงใหม่ ประจำปี 2564 3. นางสาวภัทรฤทัยริยนา ได้รับรางวัลโล่ประกาศเกียรติคุณ ในฐานะเยาวชนดีเด่น จังหวัดเชียงใหม่ ประจำปี 2564 4. ได้รับโล่รางวัลที่ได้ผ่านเกณฑ์การประเมิน โครงการมหิงสาสายสืบ ประจำปี 2563 จากกรมส่งเสริมคุณภาพสิ่งแวดล้อม กระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม 5. นางสาวรัตติการพุทธมูล ได้รับรางวัลพระราชทานระดับดีเด่น การแข่งขัน การเขียนเรียงความภาษาไทย ระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 4 จากโครงการส่วนพระองค์ สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารี